ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวงานสงกรานต์ภาคตะวันตกกันบ้างนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็มีถึง 4 จุดใหญ่นะครับ ก็คืออยู่ที่ตัวจังหวัดกาญจนบุรีกับงานสงกรานต์เฟสติวัล 2024 นะครับ ตามด้วยบ้านหนองขาวนะครับ สงกรานต์มอญอำเภอสังขละนะครับ แล้วก็มีแห่ปราสาทผึ้งที่อำเภอหนองปรือนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีการเปิดทางหลวงพิเศษหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีให้วิ่งฟรีนะครับ ส่วนใครที่ไปจังหวัดตากก็มีงานก่อเจดีย์ทรายที่อำเภอแม่สอดนะครับ ส่วนจังหวัดราชบุรีก็มีการจัดงานสงกรานต์ยาวตลอดริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองนะครับ ไปจนถึงสะพานประวัติศาสตร์ หรือว่าสะพานสามยุค แล้วก็จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่านะครับ โดยมีคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดัง ดีเจเปิดเพลงสนุกๆ รวมถึงมีอุโมงค์น้ำยาว 1 กิโลให้ทุกคนได้สนุกนะครับ ส่วนที่จังหวัด pech bur ก็มีที่ริมหาดชะอำ แล้วก็วัดมหาธาตุวรวิหารกับงานอนุรักษ์ส่งเสริมและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์นะครับ ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีสงกรานต์หัวหินคอกระเช้าเสื้อลายดอกตอนสีสันไฟนะครับ ที่จะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกไปกับการชมตลาดนัดแพไม้ที่ใครชอบจุดไหนก็สามารถไปเช็คอินเที่ยวให้สนุกได้เลยนะครับ